อืมมึงจะไปเป็นเจ้าชีวิตกูไร
หล่อนต้องอยู่ในอานัตของฉัน
ป้ามึงไปทำผมอะไรมา
สวัสดีครับสวัสดี
ฉันบอกว่าฉันแต่งผมมาจัดดีจัดงามไปอีโต้งปลาขึ้นรถเมล์ห่อนปลุปด หัวกูเปิงหมด
มึงปัดข้างหน้าเป็นแบบนั้นเหรอ
เออ ตอนแรกมันจะแบบจะนี่นะ
ส่วนกระเทยเหรอมึง
เออแล้วหัวโปก
กูนึกว่ามึงใดมาแล้วนะ
ได้ฉันได้แล้วก็จะตื้นขึ้นนะคือมันเป็นกระบังนะ
เหรอ อืม
มียูซับอารมณ์เสีย
ห้องกูเย็นเย็นว่ะ
เออห้องฉันก็เย็นฉันเปิดพัดลม
อร่อยนะเนี่ย
เย็นมากเลยอ่ะ
อยากได้ผักดองข้างล่างอะ ทำยังไง มึงเข้ามาแล้วกะ
หืม
มึงเข้ามาแล้วเหรอ
กินมาแล้ว
วันนี้เสนอเมนูขนมจีนน้ำยา อสม
แปลว่า เอาถามเมีย
เออเอาใส่ข้าวแดก
เลยเอามาให้กินไอ้นกบ่
อืม อาศัยหิวเขา
เขาเอามากินเขา
ฉันไปบังเบียดเขา
เออ
ไปไหนพี่ มานี่เลย
ถ้าหนมถ้า กะทิแล้วไปใส่ปลาแดกมันจะเป็นยังไง
มานี่ ไปไหนคะ ฮะ อาคารบีอยู่ฝั่งนู้นรถตู้
กะทิเขาก็ใส่ปลาแดกอยู่แล้ว
ข้ามสะพานลอยไปฝั่งนู้นจ้ะ
อันนี้เขาก็ใส่ปลาแดกเลย หรือเปล่าวะบ่รู้
ฮัลโหล ได้ยินป่ะเนี่ย ฝากของไปลำปางมันเฮ็ดยังไงวะอันพรพิริยาทัวร์เขาเขาเอาไปช่องขายตั๋วหรือเอาไว้หม้องใด บ่แล้วเขาไปไว้ที่ช่องนั้นบ่พอดีจะให้หลานไปรับไง เออเออเออเดี๋ยวมาแลกเดี๋ยวกูไปอันนี้ เดี๋ยวกูไปถามเบิ่งอีกทีนึง ไอ้นกไปใส่ละไอ้นก ความไม่ไว้ละยังใส่
ไปสื่อน้ำอยู่ก็ว่าสิบเอ็ดปุ่นแล้วแต่ว่า มื่นผู้ใดตีสี่
พี่แอร์หรือเปล่าวะ
ถ้าพี่แอร์ตีสี่ก็ต้องเลื่อน
เดือนอะไร
เรียกคน พรุ่งนี้อย่าแอร์
บ้าหรือเปล่าพรุ่งนี้พี่อ้อม
แล้ววันนี้ใครอ่ะ
ไม่อ้อม
เออวันนี้พี่อ้อมว่ะ
วันนี้กี่คน
พรุ่งนี้พี่ตุ๊ก
คนเดียวไหมเดี๋ยวนี้ก็ให้ทีละคนคนเดียวเหรอ
พรุ่งนี้พี่ตุ๊กหยุด
พรุ่งนี้วันอะไรวันจันทร์
ก็เป็นไอแอนไง
เหรอ
ก็เป็นไอแอน
อืม
แอนตอบตุ๊ก แอร์ยังไม่ถึงเลย
ก็จะไปเรื่อย
ต้องแอนก่อน
ไม่ เย็นหกคือสิไปหอดบริษัทบุญหลอดเบอร์เบอรี่บุญละ
ไม่ยำไปใส่ไม่หมู
พี่น้ำ กาแฟดูมั้ง
ปู่ไม่กินเหรอ
กินเลยพี่กินข้าวมาแล้ว
ไม่ใช่
อืมเข้ามาเลย
โอ้โหไม่กินไม่หมดนะเนี่ยแบ่งไปอีกแบ่งไปอีก
อีปั๊มน่ะมันกินเยอะ
ฉันกินไม่หมดจริงๆ
อีปั๊มกับอีต้มกินตั้งเยอะ
เสียดาย โทษค่ะ
เข้าไม่ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวพอได้พอ
ทำไมชอบกินบุฟเฟ่ต์กัน
ทำไมน้ำแข็งมันเย็นอ่ะ
น้ำแข็งอ๋อกูก็งงเหมือนกันเนี่ยกูยังงงทุกวันนี้แหละจนกูจะสี่สิบแล้วเนี่ย เฮ้ยไงล่ะมึงส่งมา
จะสี่สิบยังไม่รู้เลยทำไมน้ำแข็งมันเย็นเนี่ยนะ
อ่าจริงๆกูไม่รู้ก่อนตายกูจะรู้ก่อนเนี่ยกูต้องไปแก้ต้องไปไขปริศนา
เออ
จะรู้ตอนที่อยู่โรงเย็นนั่นแหละว่าทำไมมันถึงแข็ง
มันจะรู้ด้วยเหรอวะ
มันจะมาเฉลยเรา มันจะเป็นคำตอบมันอยู่ตรงนั้นแหละ
อุ้ยรู้นะ
คำตอบอยู่ตรงนั้นไอ้ห่า
บ้านสั่งไปถามเมียนะบอกว่าเย็นเย็นหนาวหนาวอีบ่า
เออ
คำตอบแม่งอยู่ตรงนั้นน่ะแต่เราไม่รู้เองอะ
ขอพระองค์กรรมนี่เนาะ
สุบะโฮมบ้างอีแม่เป็นว่าอี อีแม่หนาวหนาวเลย
อยู่ในโรงเย็นอ่ะ
เออ
เฮ้ยแบ่งไปอีกได้ป่ะขอร้อง
กูลุกไปถอดปลั๊กหลายเตี่ยเลยนะแต่หนาไฟดับแต่หนา
อ่ะช่วยหน่อย
เอามา
ปั๊มกินเยอะบอกว่าไอ้ปั๊มกินเยอะให้มันอ่ะ
กินเยอะใช่ปั๊มกินกินเยอะจริง พี่นกกินมาแล้ว
แล้วนี้เนื่องจากอะไรเนี่ย
เนื่องจากอะไร
วันเกิดตัว
อันเนี้ย
เออ
โอ้ยกินไปเถอะเนื่องจากอะไรอ่ะ
ไม่เคยอยากจะกิน
โอ้ ของของฟรีๆกูก็มาฟรีเหมือนกัน
กูก็ได้มาฟรีเหมือนกันใช่ไหม
ไปไหนอะคะ
เขาโอนมากูก็โอนไปอะไรอย่างนี้
หน้าลงขนส่งหน้าหรือลงไหนเอ่ย ท่าวังผาลูกค้าเดินทางวันนี้เนาะ ไปวันไหน
อ๋อ
นี่ผมทิ้งอันนี้ไว้
เออ
ท่าวังผา
ไหมเนี่ย
เออ
มันจะมีสมบัติทัวร์มีเชิดชัยมีของเก้าเก้าอะค่ะ
เขาทิ้งแต่เขาทิ้งแต่ตังค์ให้ยืม
แต่ว่า
นะเขาทิ้งแต่ตังค์ให้ยืม
เบื้อง
ไม่มีตังค์แล้วใช่ไหม
อืม
แป๊บหนึ่งนะคะ
ไม่แน่ใจนะพี่ว่าเขาจะฝากกับคนอื่นหรือเปล่ามีใครอ่ะก็มีพี่แอนกับป้าคิดก็ไม่อยู่ทั้งสองคน
เบื้องต้นวันที่ยี่สิบสองรถเต็มนะคะ
อืม
นอกนั้นก็ไม่มีใคร ใครเรียกคน
พี่นก
พี่อ้อม
อ้อมเหรอไม่ใช่มึงก็พี่ตุ๊กแล้วเนี่ย
ถ้าวังผาเต็มค่ะวันที่ยี่สิบสอง
เออดารา
พี่ตุ๊ก ไม่ได้อีกต้องเป็นแอนวันจันทร์พี่นก
อืมอร่อยว่ะ
พรุ่งนี้พี่นกตีสี่เหรอ
นกขอน้ำมั้ง
มีลงน่านเป็น
ไม่มีใครตีสี่
มึงให้กูคนเดียวเลยนะ
วี ไอพีค่ะแม่ค้า
อร่อยดี
ไอแอน
ขึ้นรถที่ศูนย์
เพราะพี่นกไม่บ่น
แอน
สมบัติทัวร์ตรง
โทรหา
เดี๋ยวแค่นี้ก่อนแล้วกัน
วิภาวดีนะไม่ได้ขึ้นที่นี่ตรงศูนย์สมบัติ
แอนไอแอนโทรมาหา